ภาค เอาปกเอาพี่พุ่งเลย
อีหลามาแล้วอีหลาออกมาแล้วป๊า
สร้างยัง
ด
สร้างมันหนวดหลาย
ออกมาปุ๊บคนลุ่มหนาเวทีปั๊บพี่น้องเอ้ย
อากินแค่เดียว
เฮ้ยกับวันเจ้าของก็มีแล้วทำไม
สะอ่อนอีหลาน้อย ไปไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ
เออ อ่ะ
เดี๋ยวเอาสบู่อิงออนไปให้
เอาอุ๋งอิงมาลูกมา
อีหลาน้อยไปแจก
ร้องเพลงอะไร วันนี้
เอฟ ซี น้ำค่ะ
เอาร้องเพลงยังมา
กามาจ้าทิงกามาจ้าทิงกามาจ้าทิงกา กามาจ้าทิงกา อ่าเพราะวันนี้มีบูธของอิงออนด้วยนะคะ
ใช่ไหมเออ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวให้ลูกสาวขออนุญาตเช็คเพลงแป๊บ
หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หนึ่งนะครับ
โอ้
วันนี้
เต้นสิมาสั่งให้ยัง
โปรโมชั่นหมดแล
นั่งเราเหมือนคนได้ไหม
้ว
หนึ่ง
ขออนุญาตชาวเช็คนะคะ
ไม่เช้าแล้วตอนนี้ได้แล้วเข้าสู่รายการดอลล่าแล้ว
เข้าสู่รายการดารา
เออ
ไม่ไง
เลย
ฮะ
ไม่ไม่อีกแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ยินแล้วอุ๋งอิงไม่ต้องห่วง
ได้แล้วใช่ไหม
เออ
อ่ะ
ได้แล้วก็อ่ะลองดู
มาหอดมาถึงแล้วค่ะพี่น้อง เออนี่เดี๋ยวมีแล้วมาแจกอีกต่างหากก็นี่
ไม่ยัง
ได้ยังอ่ะ
ส
โอ้
สบู่
อ่ะว่าแล้วแจกเลยไม่ต้องรอนะครับ
เอาไม่ต้องรอ
เอามารับค่ะพี่น้องมารับมารับ
ไม่ต้องรอ กับสมุนสมุนไพรอิงออนครับสวยจริงต้องอิงออน เออฮะแจกเลยแจกเลย นะครับเออใครมาถึงก่อนได้ก่อนเออ
คนละหนึ่งก้อนหนึ่งก้อน
กับสบู่สมุนไพรอิงออน นี่อยากผิวเนียนหน้าขาวใส ต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
ใช้แล้วใช้ดี
ใช้แล้วใช้ดีแล้วบอกต่อๆกันไป ขันสีโฆษณาทั้งนอกหมดเมื่อแล้วเพราะว่าของเพิ่นดีอีหลีนะครับ ของเพิ่นดีจริงๆ
หมดแล้ว
นักแสดงครับพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยนะครับขึ้นบนเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเสียให้อุ้งยิงร้องเพลงค่ะ เออ เอาเพลงอะไรลูกมาสั่งมา
ตั้งตาอีหลานหน่อย
อันเพลง
ลา
อัน
เอิ้นฮักนางเอกหน่อยก็ได้
ขอได้จ้า
เออเอาเอิญฮักมาก
เออบ่ได้ฟังดูเราบ่ได้ฟังดูเราเปิดทางนั่งเอกหน่อย
มา
ว่าได้ฟังดูได้ฟังสุมือ
นอนหลับอย่ามาหลอกกัน
เพลงเขาดังจะตาย
ดี
ย่ำนั้นเรานอน
มานอนหลับ
เออ
พยักมึงยิงออก ปีนี้ดิ
แม่มึงไปตัดผมโซเดียวก็พอกันห่อ
จ้ะ
เอา
กูเห็นมังงอยังไปกูหลบบ่สวงคือจังคนบ่อาบน้ำนี่
องค์หญิงก็องค์หญิงองค์หญิง
เสื้อ เสื้อแม่
ไปเอาเงินน้ำคุณยายก่อน คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลย ใส่เสื้อภูไทยบ้านผูด้วย
บ้านบ้านเบอร์อยู่ไหน
บ้านเมื่ออยู่ฮะ
เอาไปเอาไปพี่เต๋าไปเลยไปเลย
บ้านเบอร์อยู่ไหน
กาฬสินธุ์ถิ่นภูไทยบุรณอ
เอาเป็นคนกาฬสินธุ์ทีหลัง
จ้า โอ้ย
พี่น้องเพิ่นสิบ่ซื้อบัตรเขามาล่ะ
นางนี่เป็นเล็กน้อยหอยโป่งมาตั้งกัน
เนี่ย ว่ากะว่าก่อนอื่นว่าหม่องม้วนๆก็นี่เนี่ยเขาเว้ย
ไม่กล้าไปหาหมอยหมองเดียวเนาะ
ว่าหม่องอื่นบ่ได้ติ
ประกาศให้ใครก็แม่ ครูไก่มาหาคุณแม่ด้วยคุณแม่ซื้อ เอ่อ
คุณแม่
คุณแม่เอาของมาฝาก
รู้สึกในมือคุณแม่จะมี ไอโฟน สิบห้านะ
ไอโฟน สิบห้า ด้วยทองคำหนักสิบบาทครูไก่นะคะ ไก่เอ้ยอย่าลืมกันเด้อเฮ้ามือนี้ จะได้กันเป็นพี่เป็นน้องกันหักกันเฮ้า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณ
ว่ามึงส่งยังกับกูเลยเนี่ย
ใจขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
สองสายตาจะแทนคาลา หอดไว้เอ็นหน้าจอยนางเอกย่อยสิพักละนอนคงเคยนั่งท่าน้องขึ้นมาไอ้สุขน้องน้ำตาไหลคลอมือนี้นอรออาย ใจเป็นวิวอนวิวอนหัวใจออกอ่อนคือถึงก้อนที่ผ่านไป สั่งนางเอกน้อยใจสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้น้อง พอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นสายลมมา เปิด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 หนาวสวัสดีมาบัดนี้ ไอ้คนสนใจส่งมาวาสนาเฮาดอเฮาดอกันสำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยลงหากนา แต่บ่เป็นหยังชาติหาของเฮามันดอยอายทั้งใจลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหาคอยบ่มีเวลาไปจังลาไกลจังจอนนางเอกใหญ่เธอติดอ่อนซ้อนอ่อนตนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา เดือนสองลำคืนตะวันยังมีงานทางอาน้อยสูงแค่ไว้บ่ท้อใจคือบ่ท้อน้ำตาไหลพวงขอลำขอแน่บ่สู้น้องว่าน้องคอยถ่ายอยู่ที่ที่บ่รู้ในใจไทย ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บอกเลยนาลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวใจสีสะเกตบ้านนอกว่าบ่ไหลลางแม่นหักชายชายเป็นพี่น้องกาสิทากันตายเป็นหมาน้องกาสับสนเพียนเป็นคนนกบ่ได้อายมาเด้อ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 บอกอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนถูกใจให้คือโคให้คือ
ยานาบูดลา
เดี๋ยวนี้เพลง
จ้า
ติดชาร์ตอยู่ ตัวนี้ยังมาแรงอยู่
อย่าหน้าบูดนะอายวันนี้อายยิ้มหรือยังม่วนบ่จ้า
ตัวนี้หกล้านแล้ว ยังมีอีกต่อมาอีกก็คือ
อยาก ไม่
ของบอล
<laughs> ม่วนหลายบ่
ของบอลเพลงอย่างต่อเนื่อง
มากหลาย
เขายืนเมาไปค่ะ
มากหลาย
ฟังกู
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนหนาเท่ามันไปยหลอด
นางแนมเห็นบ่ล่ะ
คือขีดพ่อ
ม่วนบ่แม่ม่วนบ่
เอามามามาจังบาทเนี่ย
นางเอิ้นหานางเอกหน่อยม่วนอยู่บ่
จานดนตรีใส่ใส่ใส่ดนตรีจังบาทเนี่ยครับ
ม่วนบ่
โอ้ย
อ่ะ
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน
ให้ยืนให้ห้อง น้ำตา
Official นะคะ
พัง ยาว เสียงเขาอ้อนควันให้ฮักยืนมันรอได้ สุขเจ้า ยืนหนึ่งมีใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอาย
โลกไป